สวัสดีค่ะ เราชื่อเอิญ เป็นนักวิชาการโสตโรงพยาบาลศิริราช นี่พี่ออฟ เก่ง ใจดี ยืนหนึ่งเรื่องการถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวเชิดหน้าขึ้น
ไม่ว่าจะมุมไหนๆก็สวยถูกใจแน่นอน
ตามมองกล้อง 5 4 3 2 1
ส่วนนี่พี่กี้ เจ้าแม่ตัดต่อ ตัดงานเนี้ยบ เร็วไว ไม่มีดองงาน นี่พี่ดา หญิงแกร่งของหน่วยเรา ที่สุดของการประสานงาน เป็นคนคอยให้คำปรึกษาน้องๆ เรียกได้ว่าทุกปัญหาพี่ดามีทางออกให้เราเสมอ พี่ดา หนูขอวันตัดเพิ่ม
อืมโอเคได้
แล้วเนี่ยก็พี่ติม
คุยกันอีกแล้วสองคนนี้สุมหัวกันอีกแล้ว
สายสืบประจำหน่วย คอยรายงานทุกความเคลื่อนไหวเพราะเรื่องชาวบ้านคืองานของพี่ติม
ดูก่อนเอาละคุยอะไรกัน ดากับ
ส่วนนี่พี่วิทย์ หัวหน้า
ทำงานที่นี่จะไหวเหรอ คนที่ทำงานที่ศิริราชอ่ะต้องพร้อมที่จะทำงานเพื่อคนอื่นเสมอ
ถ้าพี่ให้หนูถือกล้อง หนูก็จะถามพี่ว่าให้หนูถือสูงแค่ไหน ถ้าพี่ให้หนูตัดคลิป หนูก็จะถามว่าให้หนูตัดคลิปเยอะแค่ไหน หนูพร้อมที่จะทำงานที่ศิริราช และพร้อมที่จะทำเพื่อคนอื่นค่ะ
พี่ว่าพี่ไม่อยากรับอ่ะยิ่งไม่ได้จบใหม่เลยนะ ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอด
ชีวิตผมก็ไม่โอเคกับเด็กคนนี้
พี่อย่าเพิ่งไปตัดสินน้องลองให้โอกาสน้องมาดูก่อน
ใช่หนูว่าน้องเขาอาจจะเป็นคนเก่งทำงานถ่ายแล้วก็ตัดจบไปในคนเดียวเลยก็ได้ค่ะ
อืมพี่เห็นด้วยพี่เห็นด้วย ถ้าถามพี่พี่ไม่เอาเด็กคนนี้
หนูว่า
เราอย่าเพิ่งไปตัดสินน้องน้องอาจจะเก่งก็ได้
ใช่ใช่ น้องก็ดูแบบโปรไฟล์ก็ดีนะคะใช่ไหม
โอ้โห อย่างนี้มันงานนั่นมันทดลองกันไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้นฉันต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ว่าฉันทำงานนี้ได้
เอิญ
ค่ะพี่ดา
เอิญอีด็อก
ได้ค่ะ
เอ้ยฟุตงานตัด
ได้ค่ะ
เอิญไป
ไปค่ะ
บังเอิญงานตัดบังเอิญ
แก้พี่ก่อนอันนี้ด่วนด่วนมากอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนแก้ก่อนแก้ก่อนแก้ก่อนอันนี้แก้ให้ก่อนเถอะแก้ให้ก่อนแก้ให้ก่อนเถอะมันไม่ทันแล้วอ่ะมันด่วนมากเลยแป๊บเดียวได้ไหมได้ไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียว
บังเอิญงานตัด บังเอิญงานตัดบังเอิญงานตัด
อย่า
เอิญไปถ่ายงานกัน
ได้ค่ะ
เดี๋ยววันเนี้ยพี่กับพี่ดามาช่วยเอิญถ่ายนะเดี๋ยวเอิญไปอยู่ห้องสวิตก็ได้
อาจารย์คนนี้เขาจะเนียบๆหน่อยเรื่องไฟเรื่องกล้องเรื่องไมค์เราต้องเตรียมให้พร้อมก่อนที่อาจารย์จะขึ้นมาถ่ายอาจารย์มาแล้วเนี่ยปะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาจารย์มีเวลาแค่30 นาทีนะ เดี๋ยวขอเทคเดียวผ่านเลย
โอเคเชิญด้านในได้เลยค่ะอาจารย์
โอเคอาจารย์เชิญเนี่ย
สไลด์ โอเค
พี่ดาหนูตื่นเต้นนะหนูไม่เคยทำสวิตมาก่อน
เฮ้ยไม่ยากทำได้ง่ายมากๆเลยอ่ะพี่ว่าเราทำได้สู้ๆแล้วเดี๋ยวพี่จะเข้าไปอยู่ข้างในกับพี่กี้โอเคจ้ะทำได้สู้ๆ
ตอนนี้นะคะก็ต้องให้ผู้สูงอายุนะคะ อยู่ที่บ้านไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้โรค อ๋อ อันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
หนูขอโทษค่ะพอดีว่า หนูไปกดผิดอะค่ะ ถ้าหนูขออาจารย์ถ่ายใหม่ได้ไหมคะ
โอ้อันนั้นเห็นทีจะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอาจารย์เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วนะเดี๋ยวนัดมาถ่ายใหม่นะคะ โอเคค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์เรียบร้อยไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวต้องนัดมาถ่ายใหม่ค่ะพอดีว่าน้องเขากดปุ่มผิด ก็เลยงานใช้ไม่ได้เลย
อ๋อ ครับผมจะขอโทษด้วยนะครับอาจารย์ครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ครับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นเพราะอาจารย์เขาไม่ได้ซีเรียสอะไร
เกิดอะไรขึ้นเอิญได้ข่าวว่าไฟล์หายเราเห็นอาจารย์บอก
หนูเบอร์เบอร์ค่ะ แล้วก็วูบมือเผลอไปกดโดนปุ่มผิดไป
กดปุ่มผิดแล้วงานเสียเลยเนี่ยนะคุณทำงานยังไงของคุณเนี่ย
พี่วิทย์ใจเย็นน้องมันก็เพลียมันก็เหนื่อยเป็นธรรมดา
จะเย็นได้ไงก็เนี่ยท้ายๆกันแบบนี้แหละงานถึงเสียเป็นไง ทำไมงั้นเนี่ยผมไม่ให้ผ่านโปรนะ
โอเค ไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน งั้นหนูลาออก
เดี๋ยวไปไหนเอิญ แค่นี้ก็จะยอมแพ้แล้วเหรอ ไหนตอนสัมภาษณ์บอกว่าจะมาทำงานที่ศิริราชเพื่อคนอื่นไง
ทำเพื่อคนอื่นเนาะ หนูไม่ใช่หมอแบบพวกเขานี่ งานที่หนูทำก็แค่ถ่ายแล้วก็ตัดวิดีโออะ ไม่มีใครเห็นค่าหรอก
หนูว่าพี่ทดสอบน้องเกินไปจริงๆค่ะ
งานเนี้ยพี่ผิดเต็มๆค่ะ
แค่นี้ก็จะยอมแพ้แล้วเหรอไหนตอนสัมภาษณ์บอกว่าจะมาทำงานที่ศิริราชเพื่อคนอื่นไง
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวหนูช่วยเก็บให้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นอะไรบ้างไหมคะ
ไม่เป็นอะไรลูกขอบใจนะ
ค่ะ งั้นหนูพาไปนั่งพักก่อนไหมคะ โอเคไหมคะ
ขอบใจมากนะลูกว่าแต่หนูอ่ะเป็นหมออยู่แผนกไหนเหรอ
อ๋อ หนูไม่ได้เป็นหมอแล้วค่ะ หนูทำงานถ่ายแล้วก็ตัดวิดีโออยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยแหละค่ะ
อุ๊ยจริงเหรอลูกใช่คลิปนี้หรือเปล่านะ
ค่ะ อันนี้เหรอคะ
ใช่ไหมลูก
อ๋อ ใช่ค่ะ อันนี้หนูทำเองค่ะ
ป้าเปิดดูตลอดเลยแล้วมันก็ให้ความรู้ด้านสุขภาพด้วย
จริงเหรอคะ หนูไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาล หนูแค่ถ่ายแล้วก็ตัดวิดีโอ หนูไม่คิดเลยว่างานของหนูจะมีใครเห็น จะมีใครให้คุณค่าด้วย
อย่าไปคิดอย่างนั้นถึงแม้แต่งานที่หนูทำจะไม่ได้รักษาคนไข้สิ่งที่หนูทำมันมีประโยชน์กับ ทุกๆคนที่มาหาหมอในโรงพยาบาลเลยไหมลูกแถมหนูยังได้ช่วยเหลือคนด้วยนะ ไม่เป็นไรนะลูกนะป้าเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ต้อง
พวกพี่มาทำอะไรกันนะคะ
อ้าวเอิญเป็นไงบ้างโอเคขึ้นเปล่า
พี่กำลังให้พวกพี่กี้อ่ะเขาช่วยแก้งานให้อยู่
ไม่เป็นไรค่ะพวกพี่งานเยอะกันอยู่แล้วอะหนูเกรงใจ
ไม่เป็นไรหรอกงานพวกพี่เอาไว้ที่หลังพวกพี่ช่วยบังเอิญได้อยู่แล้ว
หนูรู้สึกผิดมากเลยอะที่ทำตัวเป็นเด็กแล้วก็ทิ้งงานไปต้องมาเป็นภาระพวกพี่อะ
ภาระอะไรไม่ได้เป็นภาระน้องเจอปัญหาพวกพี่ก็ต้องช่วยพี่วิทย์แหละใจร้อนแล้วก็ทดสอบงานเราเยอะเกินไปจริงๆแหละ
หนูขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะที่ช่วยหนูตลอดเลย แล้วเรื่องที่หนูพูดไม่ดีกับพี่วิทย์ไปเขาจะโกรธอะไรไหม
โอ้ยไม่ต้องคิดมากหรอกพี่วิทย์เขาก็เป็นอย่างนั้นแหละลูกเขาถึงจะปากร้ายแต่เขาก็ใจดีรักน้องทุกคนแหละใช่ไหมคะพี่วิทย์
พี่วิทย์หนูขอโทษนะคะที่พูดจาไม่ดีใส่
เออจังมันเถอะพี่ก็พูดจาไม่ดีด้วยแหละ ตั้งใจทำงานแหละอย่าเพิ่งลาออกก่อนเดี๋ยวงานไม่เสร็จอ่ะขนมมาไปกินกัน
แหมซื้อขนมขอโทษน้องๆรู้สึกผิดละสิ
พูดมากเดี๋ยวก็ประเมินไม่ผ่านหรอกไปทำงาน
รับทราบค่ะหัวหน้า
ไม่ไหวเลยเด็กพวกนี้นี่
ถึงแม้พวกเราจะไม่ได้ทำหน้าที่รักษาคนไข้ แต่พวกเราก็ภูมิใจที่ได้ทำเพื่อคนอื่น